หญ้าอีกชนิดหนึ่งครับพี่น้อง คือหญ้าแพงโกลา เป็นหญ้าที่เขากินดีคือกันครับ ผมได้ทดลองเอามาให้กิน ไปขอนำเพื่อนบ้านมาให้กินครับ ผมก็บ่ทันมีดอก เห็นว่าเขากินดีก็จะได้ขยายต่อไปคือกัน ช่วงนี้เป็นช่วง 4 โมงเช้าครับ ตั๊กแตนเขาจะมาอาบแดดครับ อันนี้คือตั๊กแตนที่บ่ย้านฝนย้านแดดครับ เขาจะแข็งแรงดีขนาดครับพี่น้อง กระชุ่มกระชวยครับ บ่ได้อิเละเปะปะครับ แข็งแรงดีครับ สะเทินบกสะเทินน้ำพี่น้อง นี่คือตั๊กแตนได้รับน้ำทุกมื้อครับ ทุกคืนเลยครับ ฝนตกมานี่ พอแต่เขาเกิดมานี่ครับ รับทั้งแสงแดด รับทั้งลม รับทั้งแดด น้ำ เขาจึงได้แข็งแรงปานนี้ครับ ครับ อันนี้คือหญ้าแพงโกลาครับ เป็นตระกูลเดียวกันกับหญ้าไซครับพี่น้อง หญ้าไซที่มันอยู่นำไฮ่นำนาเฮานั่นครับ ตระกูลเดียวกันครับ แต่ว่ามันบ่มีหนาม ตั๊กแตนก็กินดีคือกันครับ ครับ เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ ความน่ารักของเขา คันแม่นเด็กน้อยก็กำลังขี้ดื้อครับ อาบแดดกันครับ แย่งตำแหน่งกันอยู่ครับ คันแม่นเด็กน้อยก็กำลังมึน ผู้เลี้ยงก็พลอยเพลิดเพลินไปนำ บ่ฮู้จักว่ามันค่ำยามใดแต่ละมื้อครับ บ่จักจะหาหญ้ามาให้เขากิน บ่จักจะมาจอบมาส่องเบิ่งว่าเขาอยู่จั่งใด เฮ็ดจั่งใด เป็นจั่งใด กำบักทึกว่าแม่นแมงวันครับพี่น้อง นี่แหละคือตั๊กแตน ลูกตั๊กแตนครับ โดยที่เฮาบ่ได้ซื้อไข่เขาอีกแล้วครับ อันนี้คือผลผลิตที่เฮาสร้างขึ้นมา ต่อยอดขึ้นมาจากเฮาซื้อมา 3 ขีด เป็นกำไรทั้งเบิดพี่น้อง บ่ให้รวยมันสิไปไสครับ ลองเบิ่งเนาะ มันสิรวยไปทางใดครับ รวยไปทางหาหญ้า หรือจะรวยไปแบบใดครับ จั่งคอยติดตามกันไปอีกเทื่อหนึ่ง